นี่คือรีสอร์ทที่อยู่ริมเขื่อนแก่งกระจานโอบล้อมไปด้วยภูเขา และที่สำคัญห้องพักคืออยู่บนเรือแบบนี้เลยค่ะ และที่นี่คือ Boathouse Paradise Resort แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็น boutique hotel ที่มีเอกลักษณ์มากๆ และเนี่ยไม่ใช่เรือนะคะ แต่ว่าคือห้องพักของเราเองค่ะ เขาจำลองให้คนที่เข้าพักเนี่ยได้สัมผัสวิถีชีวิตบนเรือแบบมีสไตล์ ห้องกว้าง หลับสบายสุดๆ และห้องที่เราพักเนี่ยมีชื่อว่าเรือออนอนงนะคะ เป็นเรือ2ชั้น พักได้ถึง 8 คน จะมากับเพื่อนหรือว่าจะพาครอบครัวมาก็ดีสุดๆ ห้องก็สะอาด มีระเบียงให้นั่งทานข้าว ชมวิวแบบพาโนรามา ราคาหลังเนี้ยจะอยู่ที่ 7,200 บาทต่อคืนค่ะ หารกันเนี่ยตกแค่คนละ 900 บาทเอง แล้วที่เนี่ยอากาศก็ดี เงียบ สงบ แล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดๆเลย อาหารก็อร่อยนะคะ เมนูปลาสดๆจากเขื่อน เราก็สั่งให้มาเสิร์ฟถึงห้อง กินไปชมวิวเขื่อนไป feel ดีมาก ส่วนใครเป็นสายกิจกรรม เขาก็มีพายเรือคายัก เดินป่าดูผีเสื้อ ร่องเรือชมวิว หรือว่าจะเล่นน้ำในสระวิวเขื่อนก็เพลินไปอีกแบบเลยค่ะ แถมเขายังมีคาเฟ่ Hidden Vibe มุมถ่ายรูปน่ารัก วิวดี เครื่องดื่มก็ดี เรียกว่ามาที่เดียวเนี่ยครบจบ จะมาเป็นคู่หรือว่ามาเป็นแก๊งก็ฟินได้ ที่เนี่ยห้องพักเริ่มต้นแค่ 1,400 บาทเองนะคะ ใครกำลังหาที่พักที่เงียบสงบสงบมาชาร์จแบตเติมพลังให้ตัวเอง Boathouse Paradise Resort ก็คือใช่เลยค่ะ